สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกันเด้เช่นเคยนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่มากินเมนูนี้นะพี่น้อง กำลังควันขึ้นอุ้ยเลยพี่น้อง มีคนทำให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เรามาอุ่นเอานะพี่น้อง แกงขี้เหล็กเนาะ แกงขี้เหล็กใส่ไอ้กระดูกหมูอ่อน ไอ้นี่ก็ซี่โครงหมูเนาะ น่าจะแม่นไอ้เขาแกงให้ แกงเปื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย ใส่ผักใส่แหนมอย่างพี่น้อง ก็นี่เด้อพี่น้อง ปลาส้มเนาะ มีปลาส้มชิ้นหนึ่งเนาะ ตอนแล้วก็ผักเนาะ ใส่ข้าวเหนียวเก่านะพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวงานสาวงานเนาะ คนในประเทศต่างประเทศเนาะ มากินข้าวกับน้าเจี๊ยบกันเด้เช่นเคยนะพี่น้อง ขอลองชิมเบิ่งก่อนดิ รสชาตินะ เนี่ย พี่น้อง คนเลย กินข้าวสดปะเนี่ย ผมก็เสียงหลากก็ดังหน่อยเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอา คำนี้เพื่อพี่น้องกัน เอา อื้อหือ หอม แซ่บหลายพี่น้อง อื้อหือ แกงขี้เหล็กแซ่บๆเลยพี่น้อง อันนี้ปลาส้มตอนพี่น้อง ขอลองกัดดูดิ เอ้า อื้อหือ น้ำแข็ง <laughs> ขาดตรงนี้พี่น้อง ขาดลูกโดด แบบส้มตำนะ พี่น้องเว้ย เป่ากินไปได้เนาะ ฮ้อนอยู่ <laughs> อุ่นฮ้อนเดี๋ยวเดือดปกๆเลย อื้อหือ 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 โอ้ แซ่บแฮง เขาต้มมาแบบจืดเลยเนาะ ไอ้ขี้เหล็กอะ โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง สดเลยเนี่ย เดี๋ยว ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เสียงรถเสียงลาดังเนาะ บ้านอยู่ติดถนนเนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อ เอาสดคำนี้เอา แซ่บๆ นี่เอา เปื่อยๆ น้อง ใส่ซี่โครงหมูอะ ซี่โครงอ่อน เอาซี่โครงไปต้มไปเคี่ยวให้มันเปื่อยก่อนนะ ค่อยมาแกงพี่น้อง ยังแซ่บเลย ทำให้กิน โอ้ ดีครับ นะครับ <laughs> ผสมตอนนี้ก็แซ่บ มันจะแซ่บ